สวัสดีนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะมา test อินเวอร์เตอร์ของมิตซูให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะอันนี้เป็นบ้านสวนนะครับผมชื่อต้นสมภพนะเป็นช่างที่เกี่ยวทำงานเกี่ยวกับระบบน้ำแล้วเป็นอินฟลูเอนสวนทุเรียนนะครับ มีช่อง YouTube ช่องดำช่องแดงทุกช่องทางก็จะเป็นชื่อต้นสมภพใครสนใจไปติดตามได้นะครับตัวนี้ ใช้ไฟเบเกอร์นี่คือเบเกอร์ไฟฟ้าเบเกอร์อันนี้คือ เอ ซี อันนี้ ดี ซี เนาะถ้าว่าตอนนี้ใช้ใช้ เอ ซี อยู่นะครับซึ่ง run อยู่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวิธีการ test อินเวอร์เตอร์นะตอนนี้ใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับเพราะว่าเราเปิดช่วงเช้านะครับแปดโมงสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวดูนะ สักครู่นะครับนี่เห็นไหม นะครับในกรณีที่เราใช้แดดเราก็ใช้แดดนะครับเพราะว่าตรงนี้มีสวิตช์หลังเตาอยู่นะครับก็สลับสอง step ได้ถ้าแดดก็เต็มห้าสิบเฮิร์ตซ์เหมือนกันแผงอยู่ข้างบนนู่นนะครับเป็นแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์แปดแผงนะครับอยู่บนหลังคาครับตัวนี้เป็น high volt นะนะครับในกรณีที่เราจะใช้ปั๊มเราก็สับสวิตช์หลังเตาหรือเราจะใช้กับไฟบ้านได้เป็นสอง สอง step แต่ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก่อนอื่นเพื่อนดูปั๊มก่อนปั๊มที่ใช้ตัวนี้ผมทำให้ลูกค้านะครับ เป็นปั๊มมิตซู ดับเบิลยู ซี แอล สามแรง สามนิ้วสามเฟสนะครับ ดูกันนะครับ นี่นะครับตัวนี้ปั๊มตัวนี้ ดูสามนิ้วส่งสามนิ้วนะครับ nameplate ปั๊มก็มันเลือนไปแล้วปั๊มมันเก่านะครับอย่างที่ผมบอก อ่ะสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ยิงน้ำขึ้นไปอย่างนี้เพื่อนๆ ท่อสามนิ้วยิงน้ำในพื้นที่เนี่ยประมาณห้าสิบไร่นะครับตรงกลางยิงไปตรงกลางแปลงนู่นนะครับเดี๋ยวผมขับรถไปดู เอ้ยพาขับรถไปดูนะครับ ในการทำระบบน้ำนะครับสิ่งที่เราต้องดูนั่นคือต้นกำลังปั๊มนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือ เปิดแล้วใช้งานได้ประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้และปั๊มสามแรงผมเปิดน้ำเลี้ยงทุเรียนครั้งละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหกสิบต้นในการเปิดทีเดียวจบได้เลยนะครับและทุเรียนเจริญเติบโตดีมาก ในแปลงนี้มี มีพื้นที่อยู่สาม สามส่วนเนาะนะครับห้าสิบไร่เนี่ย ทุเรียนแปลงหนึ่งประมาณร้อยต้นอะ ตรงนี้ผมจะดูตรงนี้นะครับผมเตรียมขาตั้งกล้องไว้แล้ว เดี๋ยวดูความแรงดูอะไรกันตรงนี้เลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะเนี่ยอันนี้คือทุเรียนร้อยต้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ขนาดไปแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน นี่คือทุเรียนอายุปลูกหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับเวลาเราดูเรื่องพวกนี้เราอย่าดูแต่ว่าน้ำแรงไม่แรงนะครับให้ดูการเติบโตด้วยนะครับสักครู่ผมปรับกล้องแป๊บ อ่าปรับกล้องเรียบร้อยนะครับดูบรรยากาศนิดนึงดูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับอ่าเพื่อนดูนะครับ อ่าทุเรียนอายุหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับ เราต้องดูการเติบโตด้วยนะครับ ดูการเติบโตทุเรียนนะเพื่อนนะ แจ่มไหมสุดแจ่มนะอ่าผมปลูกจากกิ่งห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับดูความแรงของน้ำ เห็นปะ พุ่งขึ้นไปนู่นเห็นเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราดูแบบถอดหัว เพื่อนเห็นปะ นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับประสิทธิภาพของปั๊ม ประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์นะครับผมคิดว่าอินเวอร์เตอร์ของมิตซูตัวนี้นะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของปั๊มนะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์แถมแรงมีความรู้สึกว่าแรงกว่าอินเวอร์เตอร์ตัวอื่นเพราะผมใช้อยู่หลายตัวนะครับอ่ะดูความแรงของเขานะอ่ะทีนี้แบบนี้ทั้งหนึ่งร้อยต้นเพื่อนดูเนาะ หนึ่งทั้งแปลงนะครับ เรื่องเติบโตดีแบบนี้เลยนะนะครับ นอกจากอินเวอร์เตอร์และปั๊มที่มีประสิทธิภาพแล้วการออกแบบระบบน้ำเพื่อนๆต้องทำได้ได้อย่างดีด้วยนะครับมันถึงจะได้ผลแบบนี้ เปิดที่ได้จบนะครับ ผ่านมือถือด้วยนะครับ อ่ะ นี่คือประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์หรือ และพูดได้ว่าเป็นประสิทธิภาพของระบบอะทำทั้งระบบให้ดีนะครับงานจะออกมาประสิทธิภาพสูงแบบนี้เนาะนะครับส่วนต้นใหญ่นั้นไม่ใช่นะครับต้นใหญ่นั้นแปลงสองปี อยู่ติดๆกันนะครับ อ่ะมองรอบตัวเนาะบรรยากาศใครสนใจก็ไปที่ช่องแดงได้ในชื่อต้นสมภพอ่ะประมาณนี้สวัสดีครับ